สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DK AutoGarage แหล่งรวมข้อมูลรถยนต์ที่ครบถ้วนที่สุดสำหรับคนรักรถ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆก่อนใคร วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์ SUV ยอดนิยมที่กลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่ กับ Mazda CX-5 ปี 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกปรับดีไซน์ใหม่ทั้งหมด พร้อมยกระดับสมรรถนะเทคโนโลยีและความหรูหราอย่างเต็มขั้นใครที่เป็นแฟน Mazda ห้ามพลาดเด็ดขาด Mazda CX-5 รุ่นปี 2026 มาในรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ด้วยการออกแบบด้านหน้าแบบใหม่ที่ใช้กระจังหน้าไซส์ใหญ่พร้อมลายภายในแบบ 3 มิติ และไฟหน้า LED ดีไซน์เพรียวบางเส้นสายตัวถังรอบคันดูแข็งแกร่งแต่แฝงด้วยความหรูหราทำให้ภาพรวมของตัวรถดูลงตัวมากขึ้น สีตัวถังแบบใหม่ที่เด่นที่สุดคือสีแดง Soul Red Crystal ที่ยังคงเป็นซิกเนเจอร์ของ Mazda และมีความเงางามเป็นพิเศษเมื่อสะท้อนแสง ในด้านมิติตัวถัง Mazda CX-5 ใหม่มีขนาดกว้างขึ้นและฐานล้อที่ยาวขึ้นเล็กน้อย ส่งผลให้พื้นที่ภายในห้องโดยสารกว้างขวางมากขึ้น เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทางไกล ภายในห้องโดยสารได้รับการปรับปรุงใหม่หมด ใช้วัสดุพรีเมียมในทุกจุดไม่ว่าจะเป็นหนังแท้เบาะแบบสปอร์ตปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและแผงคอนโซลหน้าที่ออกแบบให้ลื่นไหลและใช้งานสะดวก หน้าจอกลางขนาดใหญ่ 12.3 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงจาก Bose ลำโพงรอบคันให้คุณภาพเสียงที่ยอดเยี่ยม มาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมระบบ Head Up Display ที่แสดงข้อมูลบนกระจกหน้ารถเพิ่มความสะดวกขณะขับขี่ ในส่วนของขุมพลัง Mazda CX-5 รุ่นใหม่มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv G ขนาด 2.5 ลิตร และเครื่องยนต์ดีเซล Skyactiv D Turbo ที่ได้รับการปรับปรุงให้มีพละกำลังมากขึ้นและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น พร้อมระบบ Mild Hybrid สำหรับบางตลาดช่วยลดมลพิษและเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งาน ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดใหม่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลขึ้น และตอบสนองได้ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อน ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อน 4 ล้อ iActive AWD ที่จะช่วยเพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่บนถนนลื่นหรือในเส้นทางวิบาก ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ แต่ยังคงการควบคุมรถที่เฉียบคมในแบบฉบับของ Mazda ด้านความปลอดภัย Mazda CX-5 ปี 2026 ติดตั้งเทคโนโลยี iActive Sense รุ่นล่าสุดที่ประกอบไปด้วยระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ และกล้องรอบคัน 360 องศาที่ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์รอบตัวรถ เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ อีกหนึ่งไฮไลท์คือระบบ Mazda Intelligent Drive Select หรือ MiDrive ที่ให้ผู้ขับสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน เช่น Normal Sport Off-road และโหมดใหม่ที่เพิ่มเข้ามาคือ EV Mode สำหรับรุ่นที่มีระบบไฮบริดซึ่งจะช่วยให้รถขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าในระยะสั้นได้อย่างเงียบและประหยัดพลังงาน Mazda CX-5 ใหม่ยังคงไว้ซึ่งจิตวิญญาณขององค์การเป็นรถ SUV ที่มีดีไซน์สปอร์ตพรีเมียมขับสนุกและให้ความรู้สึกในการขับขี่ที่เป็นหนึ่งเดียวกับรถตามปรัชญาจินบ้าอิไตของ Mazda ซึ่งถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นจุดเด่นที่หลายคนยอมรับ สรุปแล้ว Mazda CX-5 ปี 2026 เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ยกระดับมาตรฐานของรถ SUV กลุ่ม C segment ให้สูงขึ้นทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยี ความปลอดภัยและความสะดวกสบายเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ต้องการรถยนต์ที่ใช้งานได้หลากหลาย และยังให้ความรู้สึกหรูหราในทุกการขับขี่ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และที่สำคัญกดติดตามช่อง DK Auto Garage ของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะมีรีวิวรถใหม่รถยอดนิยม และข่าวสารวงการยานยนต์จากทั่วโลกมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันเป็นประจำ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ